SayOuiMinecraft ครับ ไปครับ
สวัสดีครับวันนี้กลับมาอีกครั้งผมนาย SayOui
สวัสดีครับผมคุณศักดิ์ครับ
สวัสดีค่ะไมชมะค่ะ
แล้ววันนี้กลับมากับกิจกรรมอะไรครับผม
กิจกรรมวิ่ง9ด่านมหาสนุกจะเริ่มภายในอีก4วินาที
ชื่ออย่างกระทำบุญเก้าวัด
โอเคได้แล้ว
มาแล้วนะครับ
มาแล้วเย
ตอนนี้
่
โอ้โหใจเย็น
โอ้ล่วงเต็มเลย
วิ่งไปครับวิ่งไปครับ
โอ้โหคุณเว็บเทพซ่า
ระวังล่วงนะ ลงในรูสีดำนะ ไม่เกิดเลยนะครับ
<laughs>
<laughs> รูอะไรก็ไม่รู้น่ากลัวไม่ไหว
รู้เยอะ
เฮ้ย
วิ่ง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 มาโอ้โหตอนนี้ผู้เล่นจำนวน ไม่น้อยไม่เยอะนะ
อ่า
ไม่น้อยไม่เยอะเออเนาะถูกแล้ว
ไม่เยอะแล้วก็ไม่น้อยนะครับ
ก็ ใช่ครับกำลังวิ่งแล้วก็ตก
ก็ไม่น้อยก็ไม่เยอะนะครับแล้วก็ไม่เยอะก็น้อยครับ
ไปบ้าง ด่านที่3 นี่ง่ายๆนะครับ
พอดีพอดีค่ะ
ระวังให้ดีนะครับง่ายก็ง่ายไม่ยากง่ายง่ายง่ายไม่มากนะครับ
แอดมินพีอามาใช่ไหม
ยากไม่ง่าย
เอ้ยฉันทำไมมันแปลกๆอย่างสะพานเนอะ <laughs>
ตอนนี้อันดับหนึ่งคือเว็บเทพซ่านะจ๊ะ
ง่ายๆนะครับด่านง่ายๆครับวิ่งไปครับวิ่งไปครับง่ายๆครับ
เขามาถึงด่านห้าแล้ว
เอาละครับตอนนี้ด่าน5แล้วโอ้โหอันดับหนึ่งยังนำดุด
เสียวใช่ไหมวะ
ไปด่าน
ลุยลุ่งลิ่งนะครับ
โอ้โห
หกแล้วค่ะ
ดึงดึงโอ้ เก่งเก่งเก่งโอ้โห
ตอนนี้เข้าไปในช่องปากของคุณศักดิ์
ไม่ใช่ครับคนละเรื่องเลยครับไม่ใช่ครับปากคุณศักดิ์นี่หอมนะ ไม่ใช่ปากไอ้นี่อ่ะปากตัวอะไรก็ไม่รู้เนี่ย
ฟันเหรอ
ฟันหล่อแล้ว
เราต่างหยุดรอเพื่อนนะครับใครจะมาช่วย survey บ้างครับ
ว่าซูเปอร์แม็กก็มาค่ะ
โอ้ยเก่งเก่งเนี่ยใครอะพี่เนี่ยซุปเปอร์แม็กโอ้นึกว่าใครโอ้วิ่งใส่บ็อกเซอร์สีชมพูมาเลยฮะ
ซูเปอร์แม็กนำไปแล้วนะครับ
ตามมาด้วย
ถือขวานสีทองแบบนอ ลงไปในท่ออะไรก็ไม่รู้แล้วครับตอนนี้
ที่ทีชัดซ่ากับ
ดำน้ำนะครับน้ำดำนะ
เทพซ่าไปแล้ว
ครับตอนนี้เรามาดู
มาดูกันฮะ
ที่ฉากด้านข้างนะครับมีรูหลอกเลยนะครับแต่ไม่มีที่หลอกมาสักคนนะครับโอ้โห
มีรู ไม่มีนะครับเขาไปกันตามหรือว่าเขาตามเป็น
ตามผู้นำไปนะครับ
ใช่
ผู้นำก็คือซูเปอร์แม็กนั่นเอง
มาอย่างไวนะตอนนี้
ตอนนี้ถึงด่านครับ
ด่านนี้อีกแล้วใช่ไหม
อีกแล้วนะครับเอาอีกแล้วนะครับโดดไปแล้วครับ
ไปแล้วโอ้โหไม่รอแล้ว
โอ้
โอ้โห
เอาครับซูเปอร์แม็กคนแรกนะครับ
ใจเย็นๆนะครับอย่าเข้ามาในถ้ำนะครับมาให้กระโดดนะ อ๋อ
ไปแล้วคนแรกครับ
ดึงดึง
ซูซ่าไปแล้ว
อ๋อ โอ้โห
เอาไปซูเปอร์แม็กล่วงไปแล้วนะครับ
ยากยาก ยากจะผ่านไม่
โอ้โห
ผ่านได้โอ้
โอ้โห
เก่งเก่งเก่ง
จะขึ้นได้ไหมเนี่ย
อันดับหนึ่งของเราคือ ใครไปไม่ได้นอกจาก ไอ้นั่นอ่ะ
เขาจะกล้าโดดไปไหมเนี่ยไม่มีอะไรบอกเลย
ซ่า ซูซ่ากำลังงงว่าข้างหน้านั้นมันเป็น
ไปเลยไปเลยกระโดดไปเลยกระโดดไปเลย
มาเร็ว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 
ไปแล้ว
โอเคอันดับหนึ่งคือคุณ
อ๋ออันดับหนึ่ง
ทิชชู่อะทิชชู่ซ่า
ทิชชู่ เช็ดเลยนะ
ทิชชู่
ตอนนี้นะครับมาดูที่กลุ่มผู้นำนะครับมี2คนครับคือ
โอเค
Ego 3นะครับกับ Windows 7 นะครับ
เจ้าเก่าเจ้าเดิม เพิ่มเติมคือ
เอ๊ะเดี๋ยวนะ
skin ใหม่ ทำไมไม่โดดกันเล่า
เดี๋ยวมั้งใหม่โดดเป็น Simple Major หน่อยแล้ว
ซิมเพิล
ครับตอนนี้ใหม่จะโดดแล้วครับโดดไปแล้วครับโอ้โห เรียบร้อยนะครับ สวยงามนะครับไปครับเอโกะก็ลงไปตามด้วยเรียบร้อยแล้วครับโอ้
ไม่ยากอันนี้ง่ายๆนะครับไม่ยากนะครับ
กับ Windows 7 นะครับเขาจะโดดหรือไม่นะครับชาร์จพลังครับตอนนี้ครับ
คิดว่า เนี่ยพี่ด่านเนี่ยคิดว่าจะ อนาคตจะมีผู้เล่นมากองเยอะแยะเลยนะ <laughs> ด่านกระโดดเนี่ย
แน่นอนไปแล้วครับมาครับ โอ้โหไม่รอบเต็มเลยครับ Windows ไปแล้วโอ้โห Windows รัวๆแล้วครับไป
Windows
ว้า
เรียบร้อยแล้ว
กลับไปเริ่มต้นเลย
กลับสู่ด่านแรกแล้ว
อุ้ยนี่คุณ TMT
TMT นะครับ TMT นะครับมาส
TMT นะครับ
กำลัง
เต็ปดีมากแล้ว
โอ้โหกระโดดมาโอ้
ใส่ชุดใส่ชุด
เรียบร้อยครับไปด่าตายด้วย
เสียดายอ่ะ
ใส่ชุดคอเอามาด้วยนะ
ครับเราไปดูกลุ่มผู้นำนะครับ
กันกำลัง
มีใครบ้างนะครับเมื่อกี้เห็นคนกระโดดดึมๆอยู่นะครับโอ้
อ๋อดื่มดื่ม
สปาว779อ่ะ ตอนนี้อยู่ในด่านสุดท้าย
สามตัวตรงอ้าว
เอา น้ำมันหมดด้วย
หมดน้ำมันหมด
<laughs> ตายก่อนน้ำมันหมด
มีกดกระโดดซิมเพิลกันนะครับ
สงสัยลืมชาร์จแบตมั้ง
เอาแล้วครับเรามาดูว่าถ้าไปจะ
วิ่งไปเหยียบปุ๊บแล้วก็ไปเลยครับห้ามหยุดนะครับไม่งั้นนะครับโอ้โหเสียเวลาประมาณ1 วิก็คือตกนะตกเลยอ่ะ ไม่มี นี่ก็โดนลุ้นๆโอ้โหน่ารัก
ไปแล้วสอง
กลับมาอีกแล้วเทพซ่าเรากลับมาอีกแล้ว
อ้าว
มาแล้วครับกลับมาทวงบัลลังก์นะครับ เอาไปทางไหนครับงง
นี่ลูกศรทางนี้เอาไปไหนเอา
เอางงอ่ะไปไหนอ่ะ
เอา งง
เครียด
เอาแล้ว
เนี่ย
ไม่เห็นป้าย
ไปแล้ว
อันนี้อารมณ์เดียวกันกับเขาตอนแรกที่มาเล่นเลย
ทำทางขึ้นให้เขาไหม จะขึ้นได้ไหมเนี่ย
เฮ
เจ้า
้
ได้
จอน
ยทางนี้
น่าสงสารว่ะ
ทางนี้ครับทางนี้ครับ เครียดที่หมายวะ
บอกแล้วคนเขาไม่รู้เขาก็รอไปเขาก็ไปทางนั้น
เอ้ยนายนาย
มันไม่เห็นว่าเหรอ
ไม่ไป
ให้มันช่วยเขาหน่อยไหม
เข้าไปไหนอ่ะ
ปล่อยไปเขาไว้ก่อน
เอาคนต่อไปอ่ะอาร์ต
เอ้ยนาย
อาร์ตเดอะ อาร์ตเดอะ ไปแล้วบอกลาก่อน
โคตรหาพี่ โอเค
ใหม่ MC
เนี่ยตอนนี้นะครับที่หนึ่งนะครับบอกง่ายนะครับไม่ถึง5ทีชนะ
มา MC
<laughs> รอ
ง่ายไม่ถึง5 นาทีชนะโอ้โหโม้อีกแล้วโม้อีกแล้ว
ครับเรามาดูนะครับว่า3คนนี้ครับจะมีใครโดดก่อนนะครับ
มาเป็นแถว
ไปเลย
เอาละครับ
แล้วตอนนี้
ตอนนี้ใหม่ MC กำลังเตรียมตัวโดดแล้วครับเอามีคนโดดไปก่อนครับ
เด้งดึงเด้งดึง
เอโก 3นะครับ
โอ้ใจเย็นใจเย็นโอ้โห
เอาใหม่ MC ไปแล้วเรียบร้อยนะครับ โอ้โดดเต็มไปหมดแล้วครับ
สงสัยเครื่องจะแรงเกินไป
เอาโอ้ยนิดเดียวนะครับ
เย้ ไปแล้ว
ยากยากยาก
เดียวแล้ว อ้าวคนหนึ่งคนที่หนึ่งครับ
โอ้โห ใครเนี่ย
โบโบนะครับ
โบโบ 1 2 3 จะผ่านไหม
โบโบอีกแล้วจำได้โบโบเก่งเก่ง
โดดมาโดดมา
เสียวเสียวเสียว
โดดมาโดดมา
โดดมาแล้ว
เลือดเลือดโอ้ยรอเลือดก่อนแล้ว
หาอะไรปักมาให้เขาหน่อยไหม เขาโดดไม่ถูก
นี่ป้ายหรือว่าอะไรวะเนี่ย
ป้ายเปล่า
อย่างงี้มาอย่างงี้มา
โบโบบอกว่าเลือดเลือด
ก็ไม่ต้องปักนะ เดี๋ยวละ
เอาเรียบร้อยครับจีหลอกลงไปแล้วนะครับ
มาเลย
กลับสู่ด่าน แรกนะครับ
โบโบนะครับโบโบนะครับ ไปแล้วนะครับอันดับ2ครับโบโบนะครับ
ครับตอนนี้มาดูว่า
อิสุเกะค่ะไปแล้ว ผ่านไหม อือ แมนช่องมากเลยช่องว่าง นี่สปาว779 Windows 7 กลับมาแล้ว Windows 7กำลังจะโดดแล้ว
มันเป็นกิจกรรมที่ เล่นไม่เบื่อนะคือว่าด่านง่ายๆนะ
โดด
แต่ว่าด่านสุดท้ายนี่ยากมากเลยนะ
ยากจริงๆนะครับนี่
ลงที่เดิม
ใช่
สำหรับคนที่ไม่คุ้นชินกับสลามบล็อกนะครับจะไม่รู้นะครับทริคในการหยุดนะครับ
คน ใช่การ ด่านสุดท้ายเนี่ยคนคิด่
ใช
สงสัยโรคจิตนะครับ
ใช่เป็นคนจิตเป็นจิตใจไม่ปกตินะ
<laughs> ลงรูกันแต่ละคนลงรูเลย
ยากครับชอบสงสัยชอบเด้งดึงนะ
เอาแล้วเอาแล้วไหมครับนี่ต้องหยุดการเด้งก่อนนะครับไม่งั้นเราจะพลาดแน่นอนครับ
ใช่
โคตรคุงอะ
เสียงน่ารักมากเลยเวลาเราเหยียบบล็อกสไลด์อะ
มาแล้วครับ จุดสุด อันนี้แจ๊ะแจ๊ะแจ๊ะใช่ไหม
ไม่ใช่ครับ
เออเอิม เดี๋ยวขนตูด
ลงไปเลยลงไปเลยนาย
อ้าวเอล่านะครับเอลันเนอร์นะครับอ่านมั่วนะ
กระโดดลงไปแล้วครับ
อันนี้
เรียบร้อยนะครับกลับสู่ด่านอ่ะลงมาเลย
แล้วก็
อ่ะ
อ่ะกลับสู่ด่านแรก
โอ้ยเครียด
แต่ละคนนะ
เรียบร้อย
ไม่
ยินดีด้วยนะครับเรามาดูครับสอง
แฟบจีเฮดกับ ตุยตุยตุด
ตุยตูด
ตุยตุยตุด
โอ้ดูซีเสื้อเขาครับมีโลโก้ด้วยนะครับ เสื้อของ
โลโก้ใหญ่อะ
แฟบๆนะครับโลโก้เซอุ้ยนะครับ
นี่โลโก้ SayOui แล้วน่าจะผ่านแน่นอน
เท่จริง โอ้โหดึงเข้าใจชัยเลยไหม
ดึงเขา
เอาละครับเรามาดูนะครับมาอีกแล้วนะครับเอโก3นะครับ ลงมาที่ด่านเริ่มต้นเหมือนเดิมนะครับ
นี่รู้สึกว่าจะผ่านยากมากเพราะกะยาก
อ้าวเอาแล้วเอาแล้ว
เอ้าเอโก ลาก่อน
จุดสุดท้ายแล้วด้วย
นี่มันด่านปราบเซียนจริงๆเลยด่านนี้
นี่ต้องไป
โหตอนนี้3คน3หนุ่มกำลังมากองกัน
แล้วก็อะ
ไปแล้วเหลือ 2คน
<laughs> ลงไปนอนด้วยนะ
เหลือไนท์ท่า WK กับตุยตูด
อ่านว่าไนตี้ ไหมไม่ใช่
ไนตี้นั่นน่ะ ไนท์เต่า
เขายืนมองอะไรพี่
ช่างมัน
อ๋อ
เขากำลังมองอยู่ว่าจะไปยังไงเอาไปแล้ว
อ๋ออ๋อ
อ๋ออ๋อเรียบร้อยแล้วตุยตูนลงไปเรียบร้อยนะครับ
ตุยตูด
มีคนมาใหม่ด้วยโอ้ยใจเย็น
วินโด
โอ้ยอยู่ขึ้นแล้วครับ
ใจเย็น
ไป
วินโดว์เซเว่นโอ้ยเร็วไปแล้ว
ไม่ใช่เทวินโดค่ะคนนี้คือแอชเชอร์เซเว่น
พี่อุ้ย สงสัยเครื่องแรงพี่เครื่องแรงมากเลยอ่ะ
เครื่องแรงเกินแล้ว
ติดจรวด
ใช่500 แรงม้าครับโอ้
วินโดว์เซเว่น
วินโดว์มาแล้ว
โดเซเว่นมาอุ้ยอุ้ย
อ๋อ no no ไปแล้วครับวินโดว์เซ็เว่นนะครับ
อุ้ย เย ด
ทางนี้ทางนี้ทาง่นี้
นี เฮ้ยลงมา
<laughs>
เฮ้ยลงมานี่เข้ามาดิเข้ามาเลย
แหมมีการยืนมองด้วยนะ
เรากำลังสับสนวุ่นวายกับ
งงค่ะงง
อะไรก็ไม่รู้ของเขานะครับ
บิวตี้คุงค่ะแล้วก็ใครก็ไม่รู้ที่ตกไปแล้วเมื่อกี้
เรามาดูรอบหนึ่งกันด้วยครับ
โชนาลิน
คนนริน
ค่ะ โชนาลินกับดิวตี้คุงค่ะตอนนี้อยู่ที่กลางด่านสุดท้าย
ครับโดดแล้วครับคุณนรินโดดแล้วครับแล้วก็ ยังแต่ไปต่อไม่ได้เรียบร้อยนะครับลาก่อน
ลาก่อน นี่ดิวตี้คุงกำลังเห็นว่า เพื่อนตกไปอะจะทำไงต่อไป
ทำยังไงต่อไปนะครับ
เปลี่ยนอาวุธ
เปลี่ยนอาวุธ
นำโชคค่ะ
ขอให้โชคดีนะ
เขาคงยังลังเลอยู่นะ
รอเพื่อนอะใครลงมารับดูรอบต่อไป
มีผู้เล่นจำนวนไม่น้อยไม่เยอะออกมาจากท่อก็เยอะแยะเลยนะ
มีคนตามมาแล้วมอนสเตอร์
เอาไปแล้วครับดิวตี้นะครับดิวตี้จะเข้าเส้นชัยแล้วครับ
โอ้โห
อุ้ยตามมา
เอา
อุ้ย
ลาก่อน
อันดับ 4 นะครับ
เรียบร้อยดิวตี้
โอ้
ดิวตี้นะครับ
เก่งเก่งเก่ง มีคนบอกว่ามือสั่นแล้วโอ้โหมือสั่นด้วยอ่ะ
เอา เรียบร้อยนะครับ เข้าสู่ด่านหนึ่งแล้ว
มือสั่น
ตื่นเต้น
เรียบร้อยนะครับลงสู่ด่านนะครับ
เย่เย่อะ ใครน่ะ ESG
อ่านชื่อไม่จบเลยลงไปแล้ว
อ้าว อ่านชื่อใครล่วงคนนั้นเลย อันนี้โบโบ666
คนละคนกับคนเมื่อกี้เปล่า
คนละคนกัน
คนละคนกันคนละคนกันโบโบ
เป็นสาขาเดียวกัน
หรือว่าเปิดสองจอฮั่นแน่
ฮันแน่
<laughs> น่าสงสัย
แน่นะ
เฮ้ยไม่ใช่นะพี่อุ้ยเนี่ย
แต่เขา
ไม่ใช่ไม่ใช่
โบโบ1 2 3 นี่เขาเดินไปเดินมานะก็คือเขากระโดดโดดเต้น
ไม่กล้าโดด
ใช่เขาเปิดบอร์ดไว้
อยู่นะแต่ว่า
โดดลงมาค่ะโดดลงมานี้
ต่อเล่น คนละคนแหละ
นี่ผู้เล่นมาเยอะแยะนะตอนนี้โอ้โห
โอ้เต็มแล้วตอนนี้ เอาละครับไม่หวาดไม่ไหวครับรอคนโดดก่อนดีครับ
โบโบโดดลงมาแล้วพร้อมกับเอ
นะครับเอโกกลับตามมาอีกครั้งแล้ว
เอซ่า
โอ้ย
โอ้
ค่ะ
เยอะเยอะ
ยเต็มไปหมดเลยอ่าน
มาแล้ว
ใจเย็นใจเย็น
ดูชื่อ ครับ
ไปแล้ว
เรียบร้อยนะครับ
ซ่า
โอ้โห
อ๋ออ๋อ
เรียบร้อยค่ะ
เก่งเก่ง
อุ้ย
ลงมา
เก่งมาก
อุ้ยเอา
กันเยอะเลยอ๋อเอโกกับ
เอา
คิ
โอ้
เอ้ย
สึเนะค่ะไปแล้ว
โหไปแล้วอันดับ5 ของเราแล้ว
เดอะโจนาสค่ะมาแล้วอ่ะล่วงแล้ว ตอนนี้ใกล้ครบแล้วเลย2คนนะ
เข้าไป ไปเข้าไป
ไหลมาเรื่อยๆค่ะคน
มันไม่ยากมันไม่ง่ายเอ้ยมันไม่ยากหรอกด่านแรกๆอะ
แล้วมันก็ไม่ง่ายด้วยนะ
แต่ด่านสุดท้ายนี่แหละ <laughs> ครับตอนนี้เรามารอที่ด่าน9นะครับยังไม่มีคนมาเลย เงียบเหงาเหลือเกิน
มาแล้วนะสองคน
สองคนมาแล้วครับ
นั่นซูเปอร์แม็กใช่หรือไม่
ขึ้นมาอย่างรวดเร็ว
ซูเปอร์แม็กกลับมาแล้วค่ะกับ
ซูมแม็กกลับมากับกางเกงในสีชมพูของเขานะครับ
อาร์ตี้ไฟค่ะไปแล้ว
ไปด้วยกันเลยครับ
สองคนเลยอันดับ
เรียบร้อยแล้วซูมแม็กลงมาแล้วร้อย
ลาก่อนค่ะซูเปอร์แม็ก เอาแล้วอ่ะ
ยัง
นั่นน่ะ
และนิดๆนะครับ
เขาจะผ่านไปได้หรือไม่ เรียบร้อยค่ะอันดับ7ของอาร์ติฟายนะ
อันดับ 7 เรียบร้อยครับไปแล้วครับ
อาเต็ก อาเต็กเหรออ่านว่าอาเต็กหรือเปล่า
อะไรวะไอ
เหมือนอะ
ไฟอะไรสักอย่างอาร์เทคไฟอะไร
เอาคนสุดท้าย
ไม่รู้ว่า
โอ้มากัน4คนหายไปคนหนึ่งแล้วตอนนี้ เรียบร้อย มา4เหลือ0
เอา เหลือหนึ่ง
รู้สึกว่าด่านนี้มันจะยากมากเลยนะ
มาสี่เหลือหนึ่งแล้ว เอา
ตุยตูดทำไมกับนี่มันตุยตูดคนหนึ่งใช่ไหมหรือว่าตุยตูดที่ตกไปแล้ว
คนเดียวกันนั่นแหละ
อ๋อเหรอ ตุยตูดกำลังทำใจมาแล้วก็
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
เรียบร้
เอาแล้วอีกนิดเดียว
อยเอาแล้วข้ามมาข้ามมาข้ามมาเลยเร็ว
อีกนิดเดียว
เรียบร้อยค่ะแต่สุดท้ายตุยตูดของเรานะ
<laughs> งง
โอเคดับ8มาแล้ว ตัดมาเรียบร้อยครบแล้วค่ะ
ครบ
ครับ
ครบนะครับ
เย้
ครับแล้วเรามาดูรายชื่อผู้ชนะกันดีกว่านะครับ
เย้เย้
อันดับหนึ่งของเรานะครับ
ใครเอ่ย
ทินทัสซ่านะครับ
ทิชชู ทิชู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 
ทิชู
ทิชูซ่า
อันดับสองนะครับโบโบ123นะครับอันดับสามนะครับ Windows 7 เอาอันดับสี่แล้ว
โบโบแปลว่าโง่นะ <laughs> บิวตี้คุง
ดิวตี้คุง อันดับห้านะครับ
อิซุเกะ
คิคุ
อิซุเกะ
อันดับหกนะครับ เอโกะ3นะครับอันดับเจ็ดนะครับ อัคเตอร์เฟรมนะครับ
อาเต็ก อาเต็กไฟ
อันดับแปดนะครับสุดท้ายนะครับ
ตุยตูดค่ะ
ตุยจูสนะครับผม
ตุยตุย เย้
ครับ แล้วสำหรับวันนี้นะครับเราต้องขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับทุกคนบ๊ายบาย
แจก สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เดี๋ยวไม่ไปครับ
ลาก่อนค่ะ
เดี๋ยวไม่ไปครับลาก่อนค่ะ